สภ.คลองลึกจังหวัดสระแก้วสนที่กำลังทหารพรานและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกวาดล้างแก๊งชาวเขมรฉกทรัพย์สินท้ายรถกระบะนักท่องเที่ยวในตลาดโรงเกลือสร้างความเดือดร้อนไปทั่วก่อนรวบทันควันได้19รายพร้อมของกลางเพียบ จ่าทัพเรือชาวสัตหีบชลบุรีสุดเจ็บปวดหลังงูเหลือมยาว4 เมตรเลื้อยเงียบเข้ากรงกลางดึกขณะเตรียมเขมือบไอ้โต้งไก่ชนราคาเรือนแสนหลังขันเรียกเจ้าของแต่ไม่ทันถูกรัดสิ้นใจก่อน สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เผยผลตรวจตัวอย่างอาหารร้านหมูกระทะหลังสาวปริญญาโทรับประทานเสียชีวิตเบื้องต้นพบเนื้อปลามีเชื้อโรคปนเปื้อนขณะที่เนื้อหมูและเนื้อวัวผลตรวจยังไม่แล้วเสร็จด้านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่สั่งตรวจเข้มหวั่นกระทบการท่องเที่ยว ทรายกังนำสไตล์ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตในงาน The Christmas in Washington ต่อหน้าประธานาธิบดีโอบามาและครอบครัวเป็นครั้งแรกด้วยชุดสีแดงเลื่อมพร้อมแดนเซอร์กวางเรนเดียร์ก่อนได้รับคำเยินยอจากท่านผู้นำท่ามกลางชาวสหรัฐจำนวนมาก
เมื่อช่วงเย็นของวันนี้นะครับ
ครับ
ที่จังหวัดตรังนะครับชายฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าทางผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเล ก็ มีการเคลื่อนย้ายซากพยูนนะครับ คุณมานิตสมจริงเนี่ยนะฮะเป็นเครือข่ายประมงอาสานำเรือออกไปหาปลาแล้วก็ไปพบ ซากพยูน ลอยตายอยู่ในทะเลห่างจากฝั่งนะฮะ ตายเนี่ยจุดที่พบเนี่ยอยู่ระหว่างเกาะจับปิกับเกาะสุกรนะฮะที่อ่าว ตะเสะนะฮะ นี่นะครับก็ปรากฏว่าเป็นเพศเมียนะครับอายุประมาณ 4-5 ปีหนัก120 กิโลฮะความยาว188 เซนรอบอก130 เซนนะฮะแล้วนี่ฮะสภาพเนี่ยเหนือคิ้วซ้ายมีบาดแผล1แผลตาข้างขวาแล้วก็หูทั้งสองข้างเลือดไหลนะครับ
เป็นรูนะ
ลำตัวมีร่องรอยการขีดข่วนนะฮะ แต่เขาเชื่อว่าไม่ได้ถูกทำร้าย ตายมาแล้วประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับสันนิษฐานว่าพยูนตัวนี้ว่ายน้ำเข้าไปหากินใกล้กับโป๊ะน้ำตื้น ที่ชาวประมงเอามาวางดักปลาเอาไว้ แล้วพอเข้าไปหากินอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วพอน้ำลงเนี่ย ไม่ทันได้ระวังตัวว่ายออกมาไม่ทันนะฮะที่สุดแล้วก็ขาดอากาศหายใจแล้วก็ตายนะฮะ
ครับ
นี่ถือว่าเป็นพยูนเพศเมีย ตัวที่ 9 ในปีนี้แล้วนะครับที่ตายในท้องทะเลของจังหวัดตรังนะฮะ ก่อนหน้านี้มีอยู่ตัวหนึ่งก็อายุพอๆกัน น้ำหนักพอๆกันนะฮะตัวนั้นเนี่ย พบซากเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม แล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับตัวก่อนหน้านี้ที่ตายเนี่ยนะฮะไปเจอเศษอวนเศษถุงพลาสติกอยู่ในท้อง
อืม
เข้าใจว่าไปกินแล้วพวกเศษขยะเข้าไป
อืม
แต่ตัวนี้เนี่ยเข้าไปหากินแล้วปรากฏว่าน้ำลงแล้วออกมาไม่ทัน
อืม
โอ้โห พยูนยิ่งเหลือน้อยๆอยู่
ครับ พูดถึงพายุเนี่ยวันนี้ที่ ชายฝั่งทะเลบางปูตรงใกล้ๆกับสถานพักตากอากาศบางปูตรงสมุทรปราการเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีคนไปพบซากโลมาอิรวดีเนี่ยตายเกยตื้นอยู่นะครับที่โขดหินริมเขื่อนป้องกันน้ำกัดเซาะฝั่งทะเลบางปูเนี่ยนะฮะ ก็ไปตรวจสอบเนี่ยนะครับเป็น ซากโลมาอิรวดีเพศเมียอายุ 10-15 ปียาวประมาณ 2 เมตรเนี่ยเสียชีวิตเกยตื้นอยู่ตรงโขดหินนะฮะ บริเวณหางเนี่ยเนื้อหลุดจนเห็นกระดูกนะครับแล้วก็ตามลำตัวก็มีรอยถลอกท้องแตกก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า1สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวจะได้ส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งอ่าวไทยตอนบนได้นำไปผ่าพิสูจน์นะครับว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะฮะ อันนี้เป็นโลมาอิรวดี
อ่า
นะฮะ แล้วก็ครับ
อ่ะ อ่ะมีอะไรฮะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องสัตว์นี่มันมี ที่ปทุมธานีที่วันนี้เขาเจอซากเป็ด
อ๋อเป็ด
เป็นพันตัว
ตั้งแต่เมื่อวันที่8แล้ว
เหรอ
ใช่ไหมฮะ
แต่วันนี้เขาเจออีกจุดหนึ่ง ก็คืออยู่ภายในซอยวัดสุทธาวาสที่อำเภอลาดหลุมแก้วอะนะฮะ
อืม
ไปพบ ลักษณะของกระสอบปุ๋ยและถุงพลาสติกเนี่ย5กระสอบ พอแกะออกมาเนี่ยเป็นซากเป็ดตาย เนี่ยกระสอบหนึ่งประมาณ50ตัวได้นะฮะ เนี่ยฮะรวมๆดูแล้วเนี่ยมีประมาณมากกว่า1,000ตัว
อืม
อือหือ
แต่เขาพบแล้วเขาก็วันนี้เขาก็เอาซากเป็ดทั้งหลายเนี่ยมาขุดฝังกลบนะฮะแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อ ป้องกันการระบาดของเชื้อโรคนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยทางนายอำเภอลาดหลุมแก้วคุณเฉลิมพลมั่งคั่งบอกว่ามันมีโรคระบาดเป็ดอยู่ชื่อว่าโรคเคี้ยมหรือว่าโรคกาฬโรคเป็ด
อืมอืม
ก็เลยทำให้ช่วงนี้เป็ดล้มตายเยอะแล้วก็ มันจะมีคนที่มักง่ายเอาซากเป็ดที่ตายเนี่ยมาทิ้งตามจุดต่างๆ
อืม
ก็เลยเกรงว่าจะ กลายเป็นโรคระบาด แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านด้วยเพราะมันเหม็นไง
นี่ คนที่ไปทิ้งเนี่ยนะฮะเขาคาดว่าน่าจะไปทิ้งช่วงกลางดึกของวันที่7ธันวาคม
ครับ
นะฮะ กลางคืนวันศุกร์
อืม
นะก่อนจะเช้าวันเสาร์นะครับ
ครับ
นี่ฮะ แล้วคนที่ไปทิ้งเนี่ยนะฮะ ถ้าถูกจับได้มีความผิด
ใช่
นะฮะ
อืมอืม
มีความผิดตามพรบโรคระบาดสัตว์ปีกนะครับ ก็จะมีบทลงโทษจำคุกด้วยนะครับ นี่นะฮะเพราะคุณ เลี้ยงฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดอะไรก็ตามแต่ถ้ามันเป็นโรคระบาดตายแล้วเนี่ยคุณเอาไปทิ้งแบบนี้ไม่ได้
อืม
นะมันมีวิธีกำจัดมีวิธีฝังกลบมีอะไรที่มันเป็นตามระเบียบของพรบอยู่แต่คุณอย่างนี้ไม่ได้แล้วลงไปเนี่ยลงไป
ครับ
อืม
ในแหล่งน้ำเนี่ยโอ้โห น่ากลัวมากนะฮะ
เออ
เป็นพันตัวเลย
น่ากลัวมากๆ
เมื่อตอนวันเสาร์ แล้วก็ได้แจ้งปศุสัตว์ไว้
อันนี้ที่ปทุมธานี
ครับ มีอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะวันนี้มีเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะฮะ เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ มีเหตุไฟไหม้บ้านหลังหนึ่ง อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะเป็นบ้านไม้สองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ แล้วก็เพลิงเนี่ยลุกไหม้บ้านนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถดับเพลิงเนี่ย6 คันมาช่วยสกัดเอาไว้ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงสามารถสกัดเพลิงเอาไว้ได้แล้วปรากฏว่า นอกจากไหม้บ้านหลังนี้นะฮะยังลามไปไหม้ยุ้งข้าวเปลือกที่เก็บไว้ข้างบ้านอีก3 ตันนะฮะเป็นข้าวใหม่ด้วยนะฮะเพิ่งเสร็จสิ้นฤดูเก็บเกี่ยวเลยก็ไหม้ไปบางส่วนลามไปติดบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันด้วย บ้านหลังนี้เนี่ยนะฮะมี คุณยายคนหนึ่งอยู่ในบ้านเนี่ยคนเดียวนะฮะชื่อคุณยายมีทองหนองยางอายุ77อยู่คนเดียวแล้วคุณยายเขาเล่าให้ฟังว่า ก็มันนึ่งข้าวเหนียว
ครับ
เหมือนทุกวันเนี่ยนะฮะใช้เตาแก๊สนึ่ง มีถังแก๊สแล้วก็มีสายต่อมาที่เตาแก๊สแล้วก็นึ่งข้าวเหนียว
ครับ
ระหว่างนึ่งอยู่ปรากฏว่าคุณยายไปทำอีท่าไหนไม่รู้เดินสะดุดกับสายแก๊สปรากฏว่าเดินคงสะดุดแรงมากอะ
อืม
สายหลุดจากหัวเตาเลยฟุบ พอสายแก๊สหลุดออกมาไฟมันก็ลุกพรึบเลย
อืม
นะฮะเพราะว่าตอนนั้นเตามันก็ยังมีไฟอยู่
อืม
พอสายแก๊สหลุดออกถังปุ๊บเนี่ยแก๊สมันก็ยังพุ่งออกมา
ก็ใกล้กับเพลิงใกล้กับไฟเลย
ก็ใกล้กันเลย
โอ้โห
นะฮะ ไฟลุกฟลุบเลย นี่ฮะ ดูสภาพไหม้เกือบหมดทั้งหลังเลยเนี่ย
แล้วมีข่าวว่าแล้วคุณยายเป็นอะไรมากไหมฮะ
ไม่เป็นอะไร
เออ
ไม่เป็นอะไรมากนะฮะ มีคนมาช่วยไว้ได้ทัน
อืม
นะครับอายุ77อยู่บ้านคนเดียว
อุทาหรณ์นะฮะข้อต่อแก๊สอะไรทั้งหลายฮะวาล์วเนี่ย
วาล์ว ว่าจริงๆวาล์วเนี่ยถ้าเราไปซื้อแบบดีหน่อยนี่นะ
ครับ
ถ้าเวลาแก๊สมันรั่วสายมันรั่วห
มันจะยังไง
รือท่อมันหลุดนี่นะมันตัดเอง
อ๋อ
ทุบเลย
อืม
ป้องกันแก๊สรั่วได้ตัวหนึ่งแต่ว่าตัวหนึ่งประมาณสัก 5,000 ได้
โอ
โอ้โห
้
4-5,000
โอ้
บางทีก็ต้องตรวจสอบไอ้สายมันด้วยเป็นประจำอะว่ามันรั่วว่าเอาน้ำสบู่ไปลูบ ลูบๆสายดู
อืม
เอ๊ะไม่ถึง 4-5,000 เดี๋ยวผมประมาณ 2,000 กว่า 3,000 ใช่
ปิดท้ายวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้มาจากรัสเซียเห็นแล้วก็น่าสงสารมาก
ครับ ครับ
คุณกนกทำสีหน้าจริงจังมากเรื่องนี้
ใช่มันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันเข้าข่ายอีกนิดนึงก็เข้าข่ายทารุณเด็กแล้ว
โอ้โห
เหรอ
เดี๋ยวชมภาพฮะชมภาพนะฮะอันนี้ไปเกิดขึ้นกับคุณแม่กำลังอุ้มลูกและให้สัมภาษณ์อยู่ท่านผู้ชมจับตาดูเด็กนะฮะ
ก็รอแม่สัมภาษณ์ไป
นี่ฮะ
อ้าว
นี่ฮะ
<laughs>
เด็กจัดการเลยนะฮะคงจะถึงเวลานี่ฮะเดี๋ยวดูนะฮะ
อืม
เด็กแบบเปิด ปัดสายชุดชั้นในชุดบิกินี่คุณแม่แล้วก็งับเลย
อื้อหือ
งับเลย
หิว
คงจะหิวสัมภาษณ์ไม่เสร็จสักที
เด็กหน้าตาน่ารักมากดูแต่น้ำลายสอเลยตอนนี้ มือคลำเป้าแล้วฮะ แล้วฟับเลยฟับเลย ฟับโอ้โห
อืม
มุมมามากเป็นการ นี่ฮะดูดนมจากอกแม่ที่มุมมามาก
แหม
แต่เข้าใจว่าคงได้เวลาอาหารเขาแล้ว
เออ
ใช่
นะฮะ
หิว
ตรงเวลามากปรับแล้วตรงมากตรงเลยเป๊ะเลย
ตรงเป้าเลย <laughs>
ไม่น่าเลยไม่น่ามีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นเลย <laughs> คืนนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกลับมาพบกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ